ข่าวร้ายสำหรับผู้ใช้ Samsung มีรายงานล่าสุดจาก Unit 42 ทีม Threat Intelligence ของ Palo Alto Networks เกี่ยวกับมัลแวร์ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Landfall ซึ่งโจมตีสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy โดยเฉพาะ สิ่งที่น่ากลัวคือมันใช้ช่องโหว่ระดับ Zero Day บนระบบ Android เพื่อขโมยข้อมูลส่วนตัวของคุณโดยที่คุณไม่ต้องคลิกอะไรเลย นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Zero-click attack ซึ่งหมายความว่าอุปกรณ์ของคุณอาจถูกเจาะได้ โดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่รู้ตัว การโจมตีนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2567 โดยใช้ช่องโหว่ CVE 2025-21042 ซึ่ง Samsung ได้ออกแพตช์แก้ไขไปเมื่อเดือนเมษายน 2568 แต่รายละเอียดการโจมตีเพิ่งถูกเปิดเผยในช่วงนี้แม้จะฟังดูน่ากลัวแต่ข่าวดีคือการโจมตีนี้ไม่ได้แพร่กระจายในวงกว้างนัก แต่เน้นเป้าหมายไปที่กลุ่มคนในตะวันออกกลาง เพื่อการสอดแนมทางดิจิทัล แต่ใครคือผู้ร้ายยังไม่มีการระบุตัวตนแน่ชัดแต่ Landfall นั้น อันตรายมาก เพราะมันแฝงตัวมาในรูปแบบของไฟล์ภาพที่ดูเหมือนปกติ โดยเฉพาะไฟล์ DNG ซึ่งเป็นไฟล์ RAW ที่ใช้โครงสร้าง TIFF ภายในซ่อน ZIP archive ที่บรรจุ payload ของมัลแวร์เมื่อระบบประมวลผลภาพเพื่อแสดงผลโค้ดอันตรายก็จะทำงานทันที โดยที่คุณไม่ต้องเปิดไฟล์ด้วยตัวเองเลย และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด มัลแวร์นี้เจาะลึกถึงระดับระบบ มันทำการแก้ไข SELinux Policy เพื่อเพิ่มสิทธิ์การเข้าถึงจากนั้นก็จะเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของผู้โจมตีเพื่อส่งข้อมูลส่วนตัวของคุณเช่นรายชื่อผู้ติดต่อ ID เครื่อง แอปพลิเคชันที่ติดตั้ง ประวัติการใช้งานและยังสามารถเปิดไมโครโฟนหรือกล้องของคุณได้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว Unit 42 พบว่า Landfall แพร่กระจายผ่านแอปพลิเคชัน ส่งข้อความยอดนิยมอย่าง WhatsApp โดยมุ่งเป้าไปที่รุ่นยอดนิยมของ Samsung Galaxy เช่น S22 S23 S24 Z Flip 4 และ Z Fold 4 พื้นที่ที่พบการติดเชื้อมากที่สุดคืออิรัก อิหร่าน ตุรกีและโมร็อกโกแม้ว่าจะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าใครเป็นผู้สร้างแต่โค้ดและรูปแบบ การทำงานของ Landfall นั้นคล้ายคลึงกับเครื่องมือสอดแนมจาก NSO Group หรือ Verizon ซึ่งเคยถูกกล่าวหาว่าขาย Spyware ให้กับรัฐบาล คำเตือนจากนักวิจัย แม้ว่าช่องโหว่นี้จะถูกแก้ไขแล้ว แต่ข้อมูลที่เปิดเผยสู่สาธารณะอาจทำให้ Hackers รายอื่นนำเทคนิคนี้ไปใช้กับอุปกรณ์ที่ยังไม่ได้อัปเดตแพตช์ในเดือนเมษายน 2568 หรือรุ่นที่ใหม่กว่าดังนั้น ผู้ใช้ Samsung ทุกคนควรตรวจสอบ และอัปเดตระบบปฏิบัติการของตนเองทันทีเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการโจมตีแบบ Zero Click นี้เป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงแค่ไหน คุณคิดว่าผู้ผลิตอุปกรณ์ควรทำอย่างไรเพื่อป้องกันภัยคุกคามลักษณะนี้ในอนาคต มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย